แนะนำเมนูอาหารนะครับสำหรับเวลามาเที่ยวที่ยุโรปนะครับ ถ้าไม่อยาก เอ่อ รับประทานอาหารที่ร้านอาหารนะครับ เราก็สามารถซื้อ เกบับมาได้นะครับ ก็นี่ผมซื้อเกบับร้านนี้นะครับที่ร้านอาหารที่ซัสบุกนะครับ จริงๆก็มีอยู่เกบับมีอยู่ทุกที่ในยุโรปนะครับ หาหาได้ง่ายนะครับ ก็อันนี้แต่ว่า อันนี้จะเป็นลักษณะที่แบบว่าไม่ใช่แป้งขนมปังหนาๆนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นแป้งบางๆนะครับ หรือว่าแถวๆที่ซัสบุกเขาเรียกกันว่า เออยูฟกานะครับ แต่ในฝรั่งเศสทีก็เรียกแตกต่างกันไปที่สวิสก็เรียกอีกแบบหนึ่งเรียกดูคุ้มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เออ นี่นะครับ เวลาสั่งก็คือก็จะเลือก เนื้อนะครับ ว่าจะเอาเนื้อไก่ เนื้อแกะ หรือว่าเนื้อวัวนะครับ อืมผม ถ้าไม่ทานเนื้อวัวก็ทานสามารถเลือกเนื้อไก่ได้ คือเราไปสั่งเขาก็บอกว่าเอา ยุฟกะอันนึง หรือว่าเอาเกบับอันนึงนะครับ แล้วก็เลือกเนื้อ ผมทานได้ทุกอย่างก็เลยบอกเขาว่าเอารวมๆกันนะครับ ก็ เออเป็น mix นะครับ ยุฟกะ mix เคบับ mix ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เขาจะถามว่าใส่ผักอะไรบ้าง ซอสเป็นอะไร ซอสที่อร่อยนะครับ ก็คือ ketchup มายองเนสดีสุด แล้วก็บอกว่าขอเขาใส่พริกหน่อย ใส่พริกเหยาะๆพริกโรยนะครับ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือว่า จะ บอกว่าเป็น เออจริงๆ ซอสดั้งเดิมก็คือซอส blanche นะครับ หรือว่าซอสขาวนั่นเองนะครับ ก็จะออกลักษณะเค็มๆมันๆหน่อยนะครับ แล้วก็ขอใส่พริกได้ อร่อยแน่นอนนะครับ เนื้อย่าง ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแป้งของเขาก็จะเป็น เป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะนี่น่าจะห่อมา ก็จะมีเนื้อ เกบับ มีไก่ แล้วก็จะมี เออ สลัด มีหัวหอม มีมะเขือเทศนะครับ ถ้าเราใส่ทุกอย่างก็บอกว่าใส่ทุกอย่างเลย หรือว่าถ้าไม่ทานหัวหอม ไม่ทานมะเขือเทศ หรือว่า อะไรอย่างนี้ก็บอกเขาได้นะครับ ผมก็บอกว่าเอาทุกอย่างสลัด แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ หัวหอมนะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ขึ้นไปนะครับ หรือว่าอันนี้ผมซื้อมาราคาอยู่ที่ เจ็ด นะครับ ก็อันใหญ่พอสมควรทานอิ่มแน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าปกติไม่ค่อยทานเยอะ ก็อาจจะซื้อมาแบ่งกันทานก็ได้นะครับ หรือว่าทานแล้วก็ เก็บกลับ ไปทานมื้ออื่นก็ได้นะครับ ทางให้ดีก็คือแบ่งกันดีกว่า อันนี้ผมก็ซื้อมารับประทานคนเดียวนะครับ แล้วก็ เออบางทีถ้าเหลือนิดนึงก็เก็บไว้เดี๋ยวรับประทานมื้อหน้า รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็ เออ เป็นอาหารร้อนไม่ไม่น่าเบื่อเหมือนบางทีทานขนมปังแล้วอาจจะเบื่อ อันนี้ก็มีรสชาติเป็นอาหารทางตุรกีนะครับ ก็จะมีรสชาติอร่อยไม่จืดไม่เลี่ยนนะครับ ก็เป็นเมนูที่แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆมา เที่ยวยุโรปแล้วเบื่ออาหาร แล้วก็ถ้าอยากประหยัดก็สามารถซื้อเกบับซื้อยุฟกาซื้อซื้อดูฮัมกินได้นะครับ หามารับประทานกันได้นะครับ มีเมนูบางทีก็ทานกับฟริตหรือว่ามันฝรั่งทอด แล้วก็เขาก็จะมีโค้กให้หรือว่าเป็นน้ำอัดลมมาให้ เราก็เลือกน้ำผลไม้ น้ำก๊าซ น้ำไม่มีก๊าซ เลือกได้เลยนะครับ เป็นเมนูที่แนะนำอร่อยแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ